เออ น้องหิวนมเป็นเด็กเลย ให้เขากินนะคะ เขาจะได้ไปนอนกลางวันสักที ไม่งั้นไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คือวิธีสุดท้ายที่ต้องทำให้หลับให้ได้คือ ให้กินกุ้งแล้วก็นอน กวนหม่ามี้อยู่นั่นแหละ หม่ามี้ไม่ได้นอนเลย ทั้งมางับเท้างับมือ เดี๋ยวกินกุ้งแล้วไปนอนเลยนะ โอเคไหม กินกุ้งแล้วหลับเลยนะ โอเคไหม ร้องทำไม รอค่ะ หม่ามี้หั่นก่อน ถ้าน้องไม่รอน้องก็ไม่ได้กิน น้องต้องรอ น้องต้องรอ รอแป๊บนึง อย่าเพิ่งร้อง น้องหิวนมเป็นเด็กเลย รอก่อนค่ะ โอ้ <laughs> รอ เออ จะได้กินแล้วเนี่ย จะเสร็จแล้ว โอ้ย น้องก็รอแป๊บนึงสิ ไป ไปเร็ว ไปนั่งรอตรงที่กินข้าวไป เสร็จแล้ว กุ้งต้ม มา มาแล้ว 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 ได้ไหม มา กินเสร็จแล้วก็ไปนอน ไป นอนนะ หมดแล้ว หกตัวแล้ว หกตัวพอแล้ว